ลื่นกันหักบ่ยาวปานของยายใจ
สองกลางครึ่งนะ
มันคือสั่นบ่ได้สั่นได้นั่นยาวอยู่ เกินไป
17 18
ก็เลยได้รอเด้อเพื่อนๆรอ
เอาซ้ำเก้าก็ของยายไทย
ไว้ค่ะที่เฮามาคบ รถไถปั้นบ่ทันค่ะเพื่อนๆ
เขาอีเตี้ยบ่ยาย
ฮะ
ใกล้
รถไถปั้นบ่ทันค่ะเพื่อน
เขาอีเตี้ยบ่ยาย
ฮะ
ใกล้
ๆรถคันเดียวเพื่อนๆรถไถคันเดียว แต่พนักงานเยอะเกิน
หัวโปกหัวโกน
รถไถคันเดียวเนาะเพื่อนๆพนักงาน20กว่าฮอด20บ่
หอด
20กว่าคนพอเด้อเพื่อน
20
ๆรถไถปั้นบ่ทันพนักงานเด้อเพื่อนๆ
เขาไทย บ้านหน้าเขาโอเค
ว่าแต่รถขึ้นคนพนักงานก็ลงรถเนาะเพื่อน
เออเบิ่งเลยบางลงแล้ว
ๆรออยู่รอสิจวดลูกพี่ เพื่อนคุณนะ รถปั้นบ่ทันค่ะเพื่อน
ถ้าเฮาคือกันไปแล้วเฮา
ๆโอ้ยลงง่าย มันบ่ได้สั้นปานใดเด้ล่ะ มีรถไถหนึ่งคันพนักงาน20กว่าคนเนาะเพื่อนๆมาจ้ามาดำนา ช่วยอะไรเด้อ ว่าแต่รถขึ้นคนพนักงานก็ลงรถเนาะเพื่อน
เออเบิ่งเลยบางลงแล้ว
ๆรออยู่รอสิจวดลูกพี่
ยืนนั่นก็8 9
ฮอด20
11 12 13 14 15 16
พนักงานเบิ่งในพนักงานนั่ง รถไถปั้นบ่ทันพนักงานเด้อเพื่อน
เขาไทย บ้านหน้าเขาโอเค
ๆเอาลุมหน้าเดียวเลยเนาะ
แม่นเนาะ
มันวนมันต้องได้วนเหรอมาให้มา
จวดเพื่อนๆค่ะต้องรอรถไถเด้อเพื่อนๆนั่งรอรถไถลื่นกันหักบ่ยาวปานของยายใจ
สองกลางครึ่งนะ
มันคือสั่นบ่ได้สั่นได้นั่นยาวอยู่ เบิดเดี๋ยวมันก็20กว่าพุ่นเนาะ ซ้ำมาแล้ว10ฮอด10อยู่บ่ลิ
ฮะ
พนักงาน20เด้อเพื่อนๆรถไถคันเดียว เกินไป
17 18
ก็เลยได้รอเด้อเพื่อนๆรอ
เอาซ้ำเก้าก็ของยายไทย
ไว้ค่ะที่เฮามาคบ
มันมาออกมาอีก3 4คน ผมหันนับได้18นี่มันออกมาอีก20กว่า
รถไถปั้นบ่ทันพนักงานเด้อเพื่อน
เขาไทย บ้านหน้าเขาโอเค
คน
รถไถปั้นบ่ทันค่ะเพื่อนๆ
มีเท่านี้บอกการ
เขาอีเตี้ยบ่ยาย
ฮะ
ใกล้ๆ
เกินไป
17 18เนี่ย
ก็เลยได้รอเด้อเพื่อนๆรอ
เอาซ้ำเก้าก็ของยายไทย
ไว้ค่ะที่เฮามาคุ
บ้านทาง
รถไถปั้นบ่ทันพนักงานเด้อเพื่อนๆ
เขาไทย บ้านหน้าเขาขอเตะ
คน
บ้านทาง
รถไถปั้นบ่ทันพนักงานเด้อเพื่อนๆ
เขาไทย บ้านหน้าเขาขอเตะ
คน
ของยายไทยไม่ให้เสมอเนาะ เข้าทาง
รถคันเดียวเพื่อนๆรถไถคันเดียว แต่พนักงานเยอะเกินมาดำนาช่วยคุณยายไรเด้อนี่จวดๆเลยค่ะนี่ นั่งรอรถเป็นจุดเป็นจุดอยู่ค่ะนี่ รถปั้นบ่ทันเด้อค่ะเด้อรถปั้นบ่ทัน โอ้ยสุดยอดกันเพื่อนผม ผลงานผลงาน
ไทยบริกินของเขา
กินเที่ยงบ่ แกไม่กินเที่ยงอยู่มื้อนี้เอาลุมหน้าเดียวเลยเนาะ
แม่นเนาะ
มันวนมันต้องได้วนน่ะนะให้นะ
จวดจวดเพื่อนๆค่ะต้องรอรถไถเด้อเพื่อนๆนั่งรอรถไถสู้พนักงานไม่ได้เลยจวดจวดเลย
ฝนตกให้ยายไล่แน่เนาะ
เนาะโตเลยบริ มาลูกกาซอยเด้อบ่มีเงินจ้าง
บ่มาซอยแล้วเดี๋ยวสิมาฮอดก่อนหมู่
จวดจวดเพื่อน
มันคือโปรแกรม
ๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะจวดจวดดำนาเด้อค่ะเด้อ
ฝนตกให้ยายไล่แน่
รถไถ ลุมหน้าเดียวเลยเนาะ
แม่นเนาะ
มันวนมันต้องได้วนน่ะนะให้นะ
จวดจวดเพื่อนๆค่ะต้องรอรถไถเด้อเพื่อนๆนั่งรอรถไถ ว่าแต่รถขึ้นคนพนักงานก็ลงรถเนาะเพื่อน
เออเบิ่งหลัง
ๆนี่
ลงแล้ว
รออยู่รอสิจวดลูกพี่
ยืนอยู่นั่นก็8เนี่ย9
ฮอด20
11 12 13 14 15 16 ผู้นี้
พนักงานเบิ่งในพนักงานนั่ง
คันให้นาวนั่นเราปั้น ทันอยู่
เออมันให้เอาพอเอาแปะ
เออให้พอแปะ
มันให้โปะเปะเดี๋ยวมันเลยที่เป็นข้าวอย่างข้าวเล่าแตกนะ
เออ
เออเขาเล่าแตก
รถไถปั้นบ่ทันเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ พุ่นน่ะพนักงานยืนรองคิวอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ มากับเพื่อนๆลุมหน้าเดียวเลยเนาะ
แม่นเนาะ
มันวนมันต้องได้วนน่ะนะให้นะ
จวดจวดเพื่อนๆค่ะต้องรอรถไถเด้อเพื่อนๆนั่งรอรถไถ
บ้านทาง
รถไถปั้นบ่ทันพนักงานเด้อเพื่อนๆ
เขาไทย บ้านหน้าเขาขอเตะ
คน คันให้นาวนั่นเราปั้นทันอยู่
เออมันให้เอาพอเอาแปะ
เออให้ปอแปะ
มันให้โปะเปะเดี๋ยวมันเลยกันคุณนะ รถปั่นบ่ทันค่ะเพื่อนๆ
ถ้าเฮาคือกันแต่เวลาคือเฮาสิ
โอ้ยลกง่าย
บอก
มันบ่ได้สั้นปานใดเด้ล่ะเพื่อนคุณนะ รถปั่นบ่ทันค่ะเพื่อนๆ
ถ้าเฮาคือกันแต่เวลาคือเฮาสิ
โอ้ยลกง่าย
บอก
มันบ่ได้สั้นปานใดเด้ล่ะ ว่าแต่รถขึ้นคนพนักงานก็ลงรถเนาะเพื่อน
เออเบิ่งให้บาง
ๆนี่
ลงแล้ว
รออยู่รอสิจวดลูกพี่ เบิดก็มันก็20กว่าพุ่นเนาะ ซ้ำมาแล้ว10ฮอด10อยู่บ่ลิ
ฮะ จ้าง
พนักงาน20เด้อเพื่อนๆรถไถคันเดียว
ยืนอยู่นั่นก็8เนาะ9
ฮอด20
11 12 13 14 15 16 วันนี้
พนักงานเบิ่งในพนักงานนั่ง
หัวโปกหัวโกน
รถไถคันเดียวเนาะเพื่อนๆพนักงาน20กว่าฮอด20บ่
รถไถก็ได้ หอด
20กว่าคนพอเด้อเพื่อนๆ
20แล้วหอดด้วย มันคือโปรแกรม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะจวดๆดำนาเด้อค่ะเด้อ
ฝนตกให้ยายไรเนี่ย
รถไถ ว่าแต่รถขึ้นคนพนักงานก็ลงรถเนาะเพื่อน
เออเบิ่งให้บาง
ๆนี่
ลงแล้ว
รออยู่รอสิจวดลูกพี่
ทางเขา
รถไถปั้นบ่ทันพนักงานเด้อเพื่อนๆ
เขาไทยเขาบ้านยากเขาขอเกะ
ฝน
มากับเพื่อนๆสู้พนักงานไม่ได้เลยจวดๆเลย
เนาะ ฝนตกให้ยายไรเนี่ยเนาะ
เนาะโตเลยบริษ มาลูกกาซอยเด้อบ่มีเงินจ้าง
บ่มาซอยแล้วเดี๋ยวสิมาฮอดก่อนหมู่
จวดจวดเพื่อนๆ
ยืนอยู่นั่นก็8เนาะ9
ฮอด20
11 12 13 14 15 16 วันนี้
พนักงานเบิ่งในพนักงานนั่ง โอ้ยสุดยอดกันเพื่อนผม ผลงาน
ไทยบ่ได้กินข้าว
กินเที่ยงบ่ แกไม่กินเที่ยงอยู่มื้อนี้ที่เป็นข้าวอย่างข้าวเล่าแตกหั่นนะ
เอาเออ
เออเขาเลิกแต่
รถไถปั้นบ่ทันเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ พุ่นน่ะพนักงานยืนรองคิวอยู่พุ่นน่ะ
ของยายไทยมีให้เสมอเนาะ ข้าวกับทาง
ไปมาดำนาช่วยคุณยายไรเด้อนี่จวดๆเลยค่ะนี่ นั่งรอรถเป็นจุดเป็นจุดอยู่ค่ะนี่ รถปั้นบ่ทันเด้อค่ะเด้อรถปั้นบ่ทัน
มันคือโปรแกรม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาค่ะจวดๆดำนาเด้อค่ะเด้อ รถ
มันจกให้ยายไร
ไถเบิดเดี๋ยวมันก็20กว่าพุ่นเนาะ ซ้ำมาแล้ว10ฮอด10อยู่บ่ลิ
ฮะ
พนักงาน20เด้อเพื่อนๆรถไถคันเดียว เบิดเดี๋ยวมันก็20กว่าพุ่นเนาะ ซ้ำมาแล้ว10ฮอด10อยู่บ่ลิ
ฮะ
พนักงาน20เด้อเพื่อนๆรถไถคันเดียว
คันให้นาวนั่นเราปั้น ทันอยู่
เออมันให้เอาพอแก
เออให้พอแปะ
มันให้โปะเปะเด้มันเลย โอ้ยสุดยอดกันเพื่อนผม ผลงาน
ไข่บริกินข้าว
กินเที่ยงบ่ แกไม่กินเที่ยงอยู่มื้อนี้
หัวโปกหัวโกน
รถไถคันเดียวเนาะเพื่อนๆพนักงาน20กว่าฮอด20บ่
รถไถก็ได้ หอด
20กว่าคนพอเด้อเพื่อนๆ
20หอดอยู่ดอก
มาครับเพื่อนๆ
ยืนนู่นนั่นก็8 9
ฮอด20
11 12 13 14 15 16
พนักงานเบิ่งในพนักงานนั่ง
ลาดทางเขา
รถไถปั้นบ่ทันพนักงานเด้อเพื่อนๆ
เขาไทยเขาบ้านยากเอาพอเกะ
คน ยืนนู่นนั่นก็8 9
ฮอด20
11 12 13 14 15 16
พนักงานเบิ่งในพนักงานนั่ง ว่าแต่รถขึ้นคนพนักงานก็ลงรถเนาะเพื่อน
เออเบิ่งในบาง
ๆนี่
ลงแล้ว
รออยู่